สวัสดีครับวันนี้ได้มีโอกาสต้อนรับคุณพัฒน์นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คุณพัฒน์ได้เอาวอลโว่นะครับ วี ห้าสิบ นะครับเข้ามาติดฟิล์มV-GARD เราไปดูกัน นี่นะครับคือวอลโว่บาน่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้อง ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แสงสว่างส่องผ่าน สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วที่สำคัญนะครับเป็นฟิล์มที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับ เป็นฟิล์ม Ceramic แท้ๆนะครับ นี่นะฮะ นี่คือบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วรอบคันก็เป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ เอส ซี อาร์ ศูนย์ห้า นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน นะครับ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ บานหลังก็เช่นกันนะครับ เป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ บานข้างนี้ก็เช่นกันนะครับ เอส ซี อาร์ ศูนย์ห้า นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ นี่นะครับคือบานในของฟิล์มV-GARD เอส ซี อาร์ สองสิบ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ เก้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในนะครับ ส่วนบานข้างนะครับเป็นฟิล์มV-GARD แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตา และนี่ก็อีกฝั่งหนึ่งครับของกับฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับบานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับ เดี๋ยวเราไปดูโดยรวมภายนอกกันอีกทีนะครับ และนี่นะครับคือฟิล์มโดยรวมภายนอกนะครับบานหน้า หกสิบ นะครับ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราติดฟิล์มเสร็จนะครับ เราจะข้ามไปที่ร้านกระลาดตองแปดนะครับ เพื่อทำการล้างรถลงครีมฟื้นฟู แล้วก็เอามาจอดตากแดดเพื่อทำการเก็บฟิล์มตรงนี้นะครับ เพื่อส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ฟิล์มV-GARD เป็นฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในนะครับ เป็น Super Nano Ceramic นะครับ วิธีสังเกตฟิล์มเซรามิกนะครับ จะต้องไม่มีแสงสะท้อนเกิน แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะต้องปกป้องค่าความร้อนรวมได้ แปดถึงสิบ ปีนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามอีกช่องหนึ่งของร้านถาวรออโต้ชอปนะครับ ก็คือในช่องถาวรออโต้ชอปในช่อง TikTok นะครับนะฮะ แล้ววันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ